สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ อยู่กับช่อง Hot Volleyball นะ หลังจากที่น้องดาวนะครับ กัตติกาแก้วพินได้รับบาดเจ็บ จนไม่สามารถกลับมาเล่นวอลเลย์บอล Thailand ลีกได้ในซีซั่นนี้นะครับ และล่าสุดเนี่ย ดาวกัตติกาแก้วพินได้สูญเสียคุณพ่อไปด้วยนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบ เฮ้ย ทำไมทุกอย่างต้องประโคมมาที่ดาวกัตติกาแก้วพินด้วยนะครับ อนาคตกำลังแบบพุ่งไกลมาก แล้วก็กำลังเข้าแคมป์ทีมชาติด้วยนะครับ แต่ว่าไหนจะบาดเจ็บแล้วก็สูญเสียคุณพ่อนะครับ โดยดาวกัตติกาแก้วพินเนี่ยได้โพสต์ระบายความรู้สึกนะครับ ลงไปที่ Facebook มีใจความว่า โลกนี้ใจร้ายกับดาวจัง ถึงพ่อยังไม่ทันได้เตรียมใจเลย เรามีกันอยู่สามคน อีกคนหายไปหนูจะอยู่ยังไง หนูไม่ร้องไม่ได้นะพ่อต้องทำใจ หนูพยายามเข้มแข็งที่สุด เก่งที่สุดในสายตาพ่อ พ่อไม่เคยถามว่าเหนื่อยท้อ เหงา ไหวไหม แต่พ่อจะคอยบอกให้อดทน ทั้งๆที่ไม่เคยถามอะไรเลยสักครั้ง แต่จะบอกให้อดทนทุกครั้ง พ่อไม่เคยชม เพราะรู้ว่าดาวเก่งดาวทำได้ แต่ดาวรู้ว่าพ่อโคตรจะภูมิใจในตัวดาวเลย ต่อไปไม่มีพ่อแล้ว หนูจะเข้มแข็งดูแลแม่เองนะ พ่อช่วยดูจากไกลๆด้วยนะ ตอนนี้หนูยังเข้มแข็งไม่พอที่จะรับไหว ไม่ได้บอกรักก่อนจากลา พูดว่ารักน้อยมาก แต่หนูรักครอบครัวเรามากนะ ขาดใครไม่ได้เลย ทำไงดีพ่อ หนูจะกลับมาเข้มแข็งให้ได้นะ พ่อคอยดูนะ รักพ่อนะ และโกรธพ่อมากเหมือนกัน ที่ปล่อยให้เราผู้หญิงอยู่กันสองคน หนูโกรธ โลกโคตรใจร้ายสาหัสมาก สาหัสจริงๆ และนี่ก็เป็นข้อความจากดาวกัตติกาแก้วพินนะครับ ถึงคุณพ่อ ยังไงแอดมินก็ขอแสดงความเสียใจกับดาวกัตติกาแก้วพินด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ดาวกัตติกาแก้วพินกลับมาเข้มแข็ง กลับมาเล่น volleyball ได้อย่างมั่นคงอีกนะครับผม เป็นกำลังใจให้นะครับ